สำบายดีเจ้ามาพอกับประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านดงบังนะครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ บุกบ้านนักร้องดังข้างหลังมะเขือเทศนะครับ น้องบาสมะเขือเทศ นะครับ ผมวันนี้เรา มากับอาจารย์ต้นฮักนะครับ ผมอาจารย์ต้นฮัก แต่งเพลงให้น้องร้องนะครับ ชื่อเพลงว่าเมื่อนะครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ
สัญญาณ เมื่อ สัญญาณชัดเจนไหมครับนี่
สั้นแท้
เมื่อมันมีความหมายนะ
อ๋อคือเมือ
คำว่าเมื่อเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งนะ
คือกลับบ้านเลย
เมื่อคือกลับ
กลับอย่างเดียว
อย่างเดียว กลับบ้านถ้าแปลเป็นบ้านเรากัน เมื่อก็คือกลับนะครับ <coughs> กลับบ้านช่วงสงกรานต์ กลับมาหาพ่อหาแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่มีสัญญาณไปเลย นะครับ เพราะว่าผมอยู่ ใกล้แหล่งน้ำตอนเหนือของอีสาน FC ครับผมนี่บ้านน้องนะครับ นี่ หลังเล็กๆนี่แหละครับบ้านน้องบาสนะครับ ประธานกับจ่าต้นฮัก จะปั้นให้น้องนะครับ ให้น้องมีชื่อเสียง เพราะว่าน้อง สละไม่เรียนหนังสือนะครับ ผม ให้น้องสาวที่ อายุแค่12 ปีได้เรียนต่อนะครับ แต่บาสต้องออกจากโรงเรียน นะครับ ผม มีแต่จักรยานคันเก่าปั่นไปโรงเรียน สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับผม FC จากสกลนครผมมือใหม่กำลังหัดทำเพจขอคำแนะนำครับผมทำในสิ่งที่ชอบนะครับ ชอบในสิ่งที่ทำทำไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็หาตัวเองเจอนะครับ แล้วก็ค้นหาเจ้าของพอ ทำสม่ำเสมอ นี่สบายดีนี่พี่น้องสปป.ลาวก็มามื้อแรงไปศรีสงครามอ๋อครับ แม่นครับ เจอกันเลยมื้อแรงศรีสงครามร้าน101พอกันกับทีมงานประธานฮ่างนะครับ กับปอบดำ สบายดี FC สปป.ลาวพี่น้องทางลาวหลายครับพี่น้อง ฮะต้องว่าหลายใจห้าง ไปเบิ่งบ้านน้องก่อน นะครับ โอ้ เสียงเพลงคือดังเลยล่ะบ่มีลิขสิทธิ์บ่ล่ะ
โอ้ยมองกว้างๆมองพากันไปกินเด้
นี่อะไร
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือหมูยอ
หมูยออุบล
หมูยอ
หมูยอ
นี่คุณกินอะไร ส้มตำนะ วันนี้คุณตั้งใจจะปั้นนะ ปั้นให้น้องมีชื่อเสียงใช่ไหม อาจจะได้สบายนะ ถ้าได้10 ล้านวิวนี่
โอ้ผมซื้อจักรยานให้ใหม่เลย
ฮะ มึงซื้อแค่จักรยานนี่เหรอ
บ้านใหม่บ้าน ร้านวิวไม่กี่บาทเอง
10 ล้านวิวก็ประมาณ260,000
ทำบ้านให้ใหม่เลย
เราต้องลอง100 ล้านวิวเนาะ จะได้สัก2 ล้านกว่า
500,000
ใช่ไหมโอ้10 ล้านวิวเนาะ ต้องเอา100 ล้านวิวเลยนะ อ้าวสวัสดีครับผมใครที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับ เก็บอุปกรณ์ด้วยน้อง นะครับผมจะได้ เดี๋ยวเขาไปเห็นบ้องกัญชาเรา <laughs> <laughs> นี่แหละครับน้องบาสนี่บ่อหลังนี่บ่อบ้านนะ โอ้อันนี้จักรยานน้องที่ว่าปั่นไปโรงเรียนนะครับ นี่จักรยานน้องสาวน้องเบียร์นะครับชื่อน้องเบียร์ น้องสาวของบาสนะครับ นี่นะครับผม นี่นอนอยู่ตรงนี้นะครับผม
กินบ่ได้แน่นะ
นี่น้องเบียร์เสื้อสีชมพูนะไหนคนไหนน้องเบียร์ ยกมือหน่อยน้องเบียร์ยกมือหน่อยคนนั้นนะครับน้องเบียร์ นี่เรากำลังอาจารย์บาสกำลังจะปั้นนะครับเนี่ย ถ่ายทำ MV นะครับ ถ่ายที่บ้านของน้องบาสจริงๆเลยนะครับผม นี่ถ่ายทำจากชีวิตจริงเลยนะครับ อันนี้คุณยายนะครับแกงหน่อไม้อยู่ นะครับแล้วก็ดู มุมกล้องนะครับ แกงหน่อไม้ นะครับผม
แกงของจริงเลย
แกงของจริงเลยโอ้ยเป็นแต่เสียบครับใหญ่ สวัสดีครับเมื่อไหร่ประธานจะมาเที่ยวเชียงใหม่เร็วๆนี้ครับผมนัดกับโอว่าปะไว้แล้วนะครับผม เร็วๆนี้เราจะไปเชียงใหม่แอวภาคเหนือ อีต้องเป็นคนเหนือ ลำบ่ลำเจ้า
ล้ำล้ำ
ไหม
หลายคน
ลำบ่ลำ
รวยจังหู้รวยจัง
ลงตายแล้วหมายถึงอร่อยไหม
อ๋อลำมาสั่น
นะครับ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะครับผม ทีมงานหยิบยืมโปรดักชั่นนะครับผม ทีมงานเรานะครับหยิบยืมอุปกรณ์นะครับ หยิบยืมโปรดักชั่น นี่นะครับบ้าน
เดี๋ยวเอามาแล้ว
มาละนองบ้างท่าน ทักทาย วราพลสวัสดีครับผม บรรยากาศบ้านเนาะประธานแม่นครับผมไม่มาสุรินทร์เลยครับไปอยู่ครับสุรินทร์แต่ไปถ่าย MV ของยศพินโยอยู่ครับ พานางเอก MV ไปขี่ช้าง ครับท่านประธานมาบ่อวินผมไปหาบ่ได้ครับโอเคจะไปอยู่ครับ ได้ข่าวว่าน้ำท่วม สวัสดีจ้าสวัสดีคุณลำจวนสวัสดีคุณมานะราชบุรี ฝนไม่ตกครับวันนี้บรรยากาศดีแล้วเราก็จะมีลวกดอกแคนะแม่เนาะแม่ลวกไว้หรือเปล่า ครับผมก็จะมีลวกดอกแคด้วยจิ้มแจ่ว กินพิซซ่าก็คือเห็นปลาแดกแม่ลวกดอกแค มันแซ่บกว่าเฟรนช์ฟราย นี่ มันอยู่ในเนื้อเพลงนะ <coughs> กินพิซซ่า กระโบเซฟทอปลาร้า กินเฟรนช์ฟราย
เราเบื่อคนอักเสบมั้ง
ครับผม อีกไม่นานเกินรอนะครับ น่าจะ ไม่เกินวันที่2ที่3เมษายนนี้ครับได้รับชมรับฟังกันทั่วประเทศแน่นอนนะครับ ชื่อเพลงว่าเมื่อนะครับฝากติดตามช่องประธานฮ่าง Channel ไว้เลยนะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ฟังก่อนใคร เมื่อชื่อเพลง <coughs> มาลงโอ่งราชบุรีนะครับ สวัสดีครับผมชอบดูมากสวัสดี สบายดีเจ้า ตำบลดงบังจังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอบึงโขงหลง ห้างรายงานตัวสวัสดีครับคุณโอภาส มีภาคสองไหม ไลฟ์สดในโทรมาเลยนะสจโทรมา ท่านสจไม่ดูหรือผมไลฟ์สดอยู่นี่ แกงหน่อไม้แซ่บสุดครับแม่นครับผม แกงหน่อไม้ ดีค่ะสวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามเลยนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับบาสมะเขือเทศนะครับ ในช่องทางประธานฮ่าง Channel นะครับชื่อเพลงว่าเมื่อ เมื่อก็แปลว่ากลับนะครับ ถ้าภาษากลางก็คือกลับ กลับบ้าน กลับมาเติมกำลังแรงใจนะครับช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปสู้งานต่อ มาแล้วครับ นี่นะครับผม มาส่งแล้วจัดไปพี่ มีพอได้แก้อยู่ป่ะ โพโพด ซัมบ้ายดีพี่น้องสปป.ลาวไอ้ตามมันไปเที่ยวลาวเมื่อวานนี้ไปได้ตาม
เป็นสาวลาว
พวกสาวลาวดิครับไอ
ไปเที่ยวลาว ไปเที่ยวลาวไปจะได้วะ ไปงานอย่างก็
ไปงานแต่งแล้วก็ไป ขึ้นบ้านใหม่พร้อม
ขึ้นบ้านใหม่ โอ้งานแต่งที่สปป.ลาวนะครับ
ได้มาจากคนไหน
เต้นขนาดเลยเนาะเขาเจ้าเนาะ
โอ้ยเหยียบตีนกันว่ามันน้อย
ตีกันอยู่บ่ทางคุณ
บุตีนะ
บ่ตีเนาะเขาเจ้ามักมวนเนาะ
นาฬิกาตายมั้ย
เป็นยัง
ยิงกัน
เมื่อคืนนี้
ยิงขากับยิง
งานยังยี่ใส่ก็
เราแต่ท้อง
โอ้งานนั้นเพียวพาวมาฮะ
โอ้แผ่วๆเนาะ โอ้วิทยานเนาะ มีเพียงอยากมีเมียน้อยไหมครับ
กันเลย
ผู้ผ่านซื้อของแท้ FC จากพี่จิตรนะครับผม ให้น้องบาทร้องสดนะครับ ลองสดลองสดปัน FC ฟังสิ
มัน
เอาขึ้นต้นเลย <coughs> จับเนื้อเพลงมาเลยแล้ว
ไปทุบรถเขานะ
ถ้าก่อนเด้อแม่
ถ้าคนเดือ ทางบ้าน
ยังหูเด้
<laughs> อาจารย์ต้นฮักชื่อเนื้อร้องมาได้แล้วสีเข้าห้องอัดมือมือนี่ เอาไหมเอาไหม ถ้าคนเดือแม่
ถ้าก่อนเด้อแม่ ถ้าก่อนเด้อทางบ้าน
มือนี้ลูกขอสู้งานในดง
บ่แม่น
เอาอาจารย์ต้นฮักขึ้นต้นมาจากไหนเพลงนะ
อ๋อ
เข้าห้องอัดเลยเด้ ใครจะเป็นแม่ยกน้องบาสคนแรกเลยนะ
กับเนื้อไปได้ไหม
ก็คอมเมนต์มานะครับผม เอาเริ่ม
ถ้าแม่ฟัง
แม่ฟังอยู่
อยู่อยากให้ฮู้ว่าลูกสู้ไหว ลูกบ่เคยทอดใจถ้าบ่ฮอดฝัน ถ้าก่อนเด้อแม่ ถ้าก่อนเด้อทางบ้าน แต่มื้อนี้ลูกขอสู้งานในดงป่าปูน
เสียงดังๆหน่อย FC บอก
เห็นพิษซาก็คิดเห็นปลาแดกแม่ ลวกดอกแค่มันแซ่บกว่าเฟรนช์ฟรายเห็นรถแล่นก็คิดฮอดฝูงควายคิดฮอดกลิ่นอาย ก้อนขี้ไถ บ้านนา สงกรานต์สิกลับเมื่อบ้านอยู่เด้อ แม่ท่าก่อนเด้อ สิกลับไปเติมแห้งใจ ฝ่ายผูกแขนคือตัวแทนแม่ อย่าอ่อนแอคำพ่อบอกไว้ เมื่อฮอดเส้นชัยสิกลับไปให้หายคิดฮอด เมื่อฮอดเส้นชัยสิกลับไปกินแกงหน่อไม้ ที่แม่
นี่เลกานะครับผม เร็วๆนี้จะพาเข้าห้องบันทึกเสียงนะครับ ไปดูแกงหน่อไม้ฝีมือแม่นะครับ เมื่อฮอดเส้นชัยสิกลับไปโอ้โห เขาจะไม่เกิดมาสูงเนาะ แล้วนะแม่เนาะพาดแกงหน่อไม้นะ แกงแบบบ้านๆเขาเนาะ แต่เสียผุดลวกดอกแคนะ ลวกดอกแคมันแสบกว่าเฟ้นไฟ
ตำแจ่วก็เด้อ
ตำเจียวไปแดกลงได้ไหมเด้อ นี่ครับน้องเบียร์ น้องสาวของ บาส ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยบรรยากาศ กองเงาะกองถ่ายเงาะหยิบยืม production
ขโมย production
ขโมย production หยิบยืม production นะครับผม ปั้นดินให้เป็นดาว
ไอ้เขาขอซิมนึง
เลย
เจ้าย่างที่มากิน อันนี้กาแฟอันนี้กาแฟไม้แพ้บุหุงเจ้าว่า ฟาดพ่อหมอแพ้บุหุง
แพ้กูแพ้มหุง มีเลยอีพลอยนี่มันแพ้มหุงนะ เมียไฟนะแพ้มหุง นี่นะครับผม เรามีโลกโซเชียลอยู่ในมือนะครับก็ทำให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ให้น้อง อาจจะ ฐานะอาจจะดีขึ้นกว่านี้ นะครับเอาอีไปใส่นะ ไปไหน อ๋อลืม โอเคโอเคเดี๋ยวมันร้องไห้นะ ครับผมนี่แหละให้น้อง บางทีถ้าน้องมียอดวิว มีงานคอนเสิร์ตมีอะไรก็ได้จุนเจือครอบครัวนะครับดีกว่าไป เลาะเที่ยวเตะตามหมู่บ้านนะครับไม่เกิดประโยชน์ ในเมื่อไม่เรียนหนังสือแล้วก็ต้องทำตามความฝัน มีพรสวรรค์ด้านใดก็มุ่งไปด้านนั้นพี่น้อง คือประธานฮ่างนี่นะผู้มีพรสวรรค์อย่างเลย แต่ก็ดันขึ้นมาได้นะ ปั้นเจ้าของขึ้นมา สบายดีไอ้กึ่มโว้ จักซื้อจริงกุ้ย โพโพด สบายดี วายุ เอาอ่านคอมเมนต์เลยนะบัดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ติดตามนะครับ ท่านจะได้รับฟังเพลงนี้ก่อนใครเพื่อนนะครับผ่านช่องทางประธานฮ่าง นะครับช่องจริงผู้ติดตาม ต้องหลักล้านขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่าล้านแสดงว่าช่องปลอมทันทีนะครับช่องจริงไม่ปักลิงก์พนันนะครับ นี่ สมัครน้ำเนี่ย คุยหลายคนนะส่ง คลิปเสียงมาออดิชั่นนะครับผม ใจเย็นก่อนปั้นทีละคนก่อนพี่น้อง ซอยเป็นคนๆไป ให้น้อง นี่น้องอยากมีบ้านใหม่ นะครับ น้องอยากมีบ้านใหม่ มอไซค์ขี่ยังไม่มีเลยพี่น้องเอ้ย คนลำบากก็ลำบากจริงๆนะ เนาะ คนมีก็มีจนล้นฟ้านะ คนลำบากก็ลำบากจริงนะมอไซค์จะขี่ ไปโรงพยาบาลยังไม่มีเลยเจ็บป่วยก็ต้องหยิบยืมเพื่อนบ้านไป พี่น้องเอ้ยชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำได้เนาะอย่างน้อยๆเราก็เป็นคนดี นะครับไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ไม่สร้างประโยชน์ก็ไม่สร้างปัญหาพี่น้อง เอาสามีละเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับใครที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา อย่ามีอุปสรรคในหน้าที่การงาน สำบายดีเจ้า